พี่น้องชาวเกาะสมุยก็ดีใจนะครับ แล้วก็ทุกคนเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการให้การต้อนรับนักกีฬา ของเจ็ตสกีนะครับกว่า 200 ลำในด้านประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวเกาะสมุยของเราซึ่งอยู่ใน1 ใน 10 ของโลกอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องด้านความสวยงาม แล้วก็อาหารที่พักอะไรต่างๆ ผู้ประกอบการสร้างงานสร้างรายได้นะครับ กระตุ้นเศรษฐกิจในอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ในส่วนของสมาคม กีฬาเจ็ตสกีแห่งประเทศไทยนะครับ ปีนี้นะครับเราได้รับเกียรติเป็นอย่างมากนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสปีหน้าก็อยากจะเชิญชวนให้ มาสนามนี้อีกสักครั้งนะครับ
ปีหน้าในนามของเทศบาลในนามของอำเภอเกาะสมุย ก็อยากให้นักแข่งทุกท่าน ได้กลับมาแก้ตัวที่สมุยอีกครั้งหนึ่งมาดูทะเลสวยๆของสมุย อยากให้มาคืนความสุขให้กับคนสมุยอีกรอบทำให้การท่องเที่ยวของสมุยกลับมาคึกคืนกันอีก ขอเชิญอีก ครั้งนะครับสำหรับเกาะสมุยในปีข้างหน้านะครับ ขอบคุณครับ